สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ <laughs> ในที่สุดก็ชนะจนได้ครับ ที่แพ้เพราะว่าของเลย <laughs> เพราะไม่ได้ใส่ของดีๆให้เซนเซย่าครับ เลยแพ้ <laughs> โอ้โห ผมแบบอะไรวะ เล่นกี่ทีทีจะไปแพ้ตลอดเลย เพราะผมไม่ได้ใส่ของ ทุเรศจริงๆเลยทุกคน <laughs> นั่นแหละ ก็ยังไงเถอะนะ ชนะแล้วครับ ก็กลับมากับพบกับผมอีกครั้งเนาะ กับนายลูกาเอลครับ คนดีคนเดิม เอ้ย อะไร <laughs> กลับมาดิ อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ ก็คือไอ้หน้าหล่อเนาะ เซนเซย่าซึบาเมะเนาะเราจะเรียกชื่อทุกคนทำไมวะเนี่ย อือฮะ Fighting for someone โอเค ก็คือทุกคนน่ะ สู้เพื่อ คนที่สำคัญกับของตัวเองเนาะ And I wanted to be just like them, to be proud of something and hold my ฉันเองก็อยากเป็นเหมือนพวกเขา แล้วก็อยากจะแบบว่านะ เชิดหน้าชูตาตัวเองอ่ะ แบบยืด เดินอกผายไหล่พึง เชิดหน้าอกผายไหล่พุงอะไรประมาณเนี้ยนะ ได้อย่างภาคภูมิใจ But you know there's no one I look up to more than you แต่ว่าไม่มีใครที่ฉัน ถือว่าเป็นไอดอลมากที่สุดแล้ว เท่ากับนาย เอานี่ไปกิน นี่ พอแล้ว เลือดนายหมดแล้วอะพอเหอะ <laughs> อือฮึ ครับ แน่นอนสิ ไอเซนเซียมันต้องแข็งแกร่งเพิ่มมันต้องแข็งแกร่งขึ้นอยู่แล้ว เพราะผมเพิ่งใส่ของให้มันเลย <laughs> เพิ่งใส่ของให้มันไปเลย โอ้โห Of course you train hard and build ครับ ก็ในเรื่องก็คือเขาฝึกหนักเนาะ Now see what I can do better way to judge his progress ก็คือนั่นแหละนะ ถึงแม้จะฝึกมามากขนาดไหน พยายามมามากขนาดไหน แต่ถ้าเกิดไม่เห็นในการต่อสู้จริงก็ไม่รู้หรอกนะว่าตัวเองจะ ว่าเขาเนี่ยนะ จะพัฒนาไปได้ถึงขั้นไหน อือหือ You mean one of his master ครับ อ่าฮะ ครับ <laughs> ก็คือหนึ่งในทางการที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นได้ก็คือไปสู้กับอาจารย์ของตัวเองเนาะ เอลโดบอกว่าอาจารย์เหรอ หมายถึงหนึ่งในอาจารย์ของเขาใช่ไหม เพราะเขามีสองอาจารย์นะ ก็ I can't imagine who เอ้า ก็ เอ้า ไอ้หน้าหล่อบอกว่า เอ๊ะ สองคนเหรอ อีกคนนึงเป็นใครอ่ะ <laughs> ก็แกไม่ใช่หรือไง ถ้าเกิดไม่ใช่แกก็เป็นแกของฟากนี้อ่ะเออ หน้าหล่อของฟากนี้อ่ะ You choose to be alone, but I didn't and there how I gonna truth What you told me wasn't exactly right. อ้าว ก็คือนั่นแหละนะชิออนแบบว่าเลือกที่จะอยู่คนเดียวใช่ไหมแต่เขาอ่ะแต่เซนเซยาเลือกที่อยู่กับเพื่อนเนี่ย แล้วก็ ตอนนี้เขาได้รู้แล้วครับว่าหนึ่งในสิ่งที่ ชิออนอ่ะเคยบอกไว้อ่ะมันไม่ถูกต้องทั้งหมดนะอะไรนะ หมายความว่าไงมันฮะ Where do you think the heart of นายคิดว่าดาบเอ้ยไม่ใช่ หัวใจแห่งดาบอ่ะมันอยู่ที่ไหน เออไม่ใช่ดิหัวใจแห่งดาบอ่ะคืออะไรเออ หัวใจแห่งดาบหรือ อือหือ I used to think it was the blade itself. ไม่ใช่มั้งThe part that cut through หัวใจแห่งดาบมันคือ มันขั้นที่เหนือกว่า ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ร่างกายเอ้ย ดาบและ คนเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ ต้องเหนือกว่าขั้นนั้นไปอีกไม่ใช่เหรอแต่นี่คือเขาคิดว่า หัวใจแห่งดาบก็คือตัวดาบเอง การที่ไปฟาดฟันกับเขานั่นคือสิ่งที่เขาคิดเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว ก็คือแบบคมดาบตัวดาบที่เอาไปฟาดฟันศัตรูอะไรเงี้ย อือฮึ But I realize it's also the hint that support the blade. <laughs> ผมอึ้งกับคำพูดของมันอยู่ <laughs> มันบอกว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าไม่ใช่แค่ตัวดาบ แต่เป็นที่จับดาบปลอกดาบไอ้แล้วก็คือทุกส่วนของดาบเลย <laughs> สรุปก็คือ ที่จับ ปลอกดาบตัวดาบ อะไรทุกสิ่งที่รวมให้กลายเป็นดาบเล่มเนี่ยมันคือหัวใจแห่งดาบของเขาเว้ย ผมอ้าว จริงเลยเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นรูปลักษณะนี้ You once told me that the true strong sword are the one that doesn't break, but doesn't quite right. I think every strong sword break, but as long as you got the hint, and I can be brought back.
แต่มันจะเป็นดาบที่เคยหักมาแล้วอ่ะ แล้ว มันจะเป็นดาบที่สั้นลงเปล่าวะ ก็คือนั่นแหละนะ เขาบอกว่าเนี่ย นายอ่ะเคยบอกไว้ใช่ไหมว่าดาบน่ะที่ไม่หักอ่ะคือดาบที่แข็งแกร่ง แต่ว่าฉันอ่ะ ไม่คิดอย่างนั้น ฉันคิดว่าดาบ ต่อให้มันหักไป แต่ถ้าเกิดมีส่วนประกอบอื่นๆอ่ะ มันก็กลับมาเป็นดาบได้อีก ผมเลยแบบเดี๋ยวก่อน ยังไงมันก็คือดาบที่เคยหักมาแล้วป่ะ เออ แล้วก็ ถ้าเกิดเอามาหรือว่าทำให้ดาบมันสั้นลงกลายเป็นมีดอ่ะ <laughs> เออ just like me อ่ะฮะ ครับ เขาเอาดาบ มาเทียบกับตัวเองที่แบบว่าดาบที่หักแล้วไม่หัก หรือ ถ้าเกิดดาบที่หักแล้วอ่ะ เออ ถ้าเกิดมีส่วนประกอบอื่นๆ ก็สามารถกลับมาแข็งแกร่งใหม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมาเทียบกับตัวเองในสมัยเด็ก แบบโตๆอะไรเงี้ยนะ เออ แล้วชิออนก็ flashback ซะงั้น <laughs> ฮะ For your first time with the blade you have quite well ครับ ก็คือชิออนแบบมีพรสวรรค์เนาะ จับดาบครั้งแรกที่แท้แท้ๆเลยยังแบบ โอ้โห ใช้ได้เลยเนี่ย ขอบคุณครับ อือฮึ but your form แต่ว่าการจับดาบของนายมันดูเก้งๆกังๆไปนิดนึงนะ มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วปะ <laughs> นี่เพิ่งจับดาบครั้งแรกนะเว้ย เฮ้ย ใครมัน จับดาบครั้งแรกแล้วดูลื่นไหลเหมือนสายน้ำมั่งบ้าแล้ว <laughs> เพ้อเจ้ออะไร A warrior heart can be seen in his stand อ๋อ ก็คือ จิตใจอันแน่วแน่ วิถีแห่งดาบของนักดาบอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะออกมาในการยืนของเขา เออ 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 Tell me Shion why do you learn อ๋อ ก็คือทำไมถึงมาเรียนวิชาดาบของเขา เออ เพราะฉันอ่ะ อยากจะแข็งแกร่ง เพื่อจะปกป้องอากาเนะเอาเรียบร้อย ก็คืออยากจะแข็งแกร่งเพื่อปกป้องอากาเนะอย่างเดียวครับ ไม่มีอย่างอื่นเลยนะ ถ้าเกิดไม่มีอากาเนะให้ปกป้องแล้ว แกจะแข็งแกร่งไหมเนี่ย เออ ยังไงก็เถอะ เฮ้ยเชื่อเฮ้ย ยังไง เฮ้ย และชิออนก็แพ้ตามระเบียบ เขาชนะเว้ย เฮ้ย จริงเหรอ จริงดิก็ผมเพิ่งใส่ของให้ <laughs> You said before that my style closer to ก็คือนายเคยบอกไว้ใช่ไหมว่าการต่อสู้เอ้ยวิชาดาบของฉันอ่ะคล้ายๆกับไอ้หน้าหล่อมากกว่า ก็มันต้องงั้นแล้วบอกว่าเพราะว่าแกโดนสอนมาโดนไอ้หน้าหล่อก่อน เออ แต่ยังไงวันนี้นะ ผมจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับมัน <laughs> ผม สิ่งที่มันพูดมาแบบไม่ make sense ในสายตาผมเลย ผม แต่ยังไงแต่ผมจะไม่ต่อล้อต่อเถียงกับมัน เพราะว่ามันจะเสียเวลาเกินไป <laughs> But your sword strength is a part of me too อ้าว ก็คือ เขาจุดนี้เขาไม่ได้เถียงกับชิออนนะ ก็คือ สไตล์ของเขาสไตล์ของเซนเซยานี่คล้ายๆกับหน้าหล่อจริง แต่ ก็ไม่เหมือนซะเสมอไป เพราะว่าเขาอ่ะหลอมรวม วิชาดาบ รูปแบบของชิออนเข้ามาด้วย เออ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจะให้พูด แต่ถ้าจะให้ผมเดาๆนะ ก็คือน่าจะประมาณว่า 60%เหมือนของหน้าหล่อ 40%เป็นของชิออนอะไรเงี้ยนะ เออ มั้ง อือหือ Is a part of my ครับ เออ ดาบของฉันคือ Give me a break already เออตบซะหนึ่งดอกนี่ อืม ครับ ยอมแพ้ครับ แล้วเอ้า Overdrive เหรอ ก็คือแบบ ตบหัวชิออนไปหนึ่งดอกบอก ยอมแพ้ซะ <laughs> ชิออนบอกเออเออยอมแพ้ยอมแพ้ หลังจากนั้นเสร็จก็สลบไปเลยครับ อะไรวะ แล้วชิออนหายไปไหนเนี่ย เออเพิ่งรู้หรือไงวะ นั่นแหละ เขาเพิ่งแบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะว่าฉันสลบไปอีกแล้วเนี่ย เป็นการต่อสู้ที่เพ้อเจ้อมากอะ นี่ดีนะแบบที่คือไอคนที่ต่อสู้ด้วยคือชิออนเว้ยแล้วก็มีต่อให้ไม่ใช่ชิออน แต่ก็ยังดีนะเนี่ยที่มีเราอยู่ด้วย เราสามารถปก ช่วยกันไว้ได้ แต่ว่า มืออาชีพจริงๆอ่ะ เขาไม่ควรสู้ จนตัวเองหมดพลังอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งไอ้ศัตรูมันยังมีพลังเหลืออยู่ด้วยต่อให้ชนะ แต่ว่า มันไม่มีสัจจะในหมู่โจรอยู่แล้วเหรอ แล้วก็ ผู้ชนะเท่านั้นนะที่อยู่รอด โอ้แต่นี่คือชนะเสร็จแล้วแล้วสลบไปแต่ศัตรูไม่สลบ ศัตรูก็ฆ่าเราได้ปะ แล้วสุดท้ายไอ้คนที่รอดก็คือคนชนะปะ แล้วผมไปทะเลาะอะไรกับมันอีกแล้ววะเนี่ย อ๋อไม่ได้สลบไปนานไม่ได้สลบนานyou feel มา เกนครับ โอ้โหสลบจนเป็นเรื่องปกติ ครับ ชีออนกับหน้ารอไปไหนเนี่ย They went out ครับชีออนอยากคุยกับหน้ารอนิดนึงนะอ้าว อีกแล้ววิ่งไปอีกแล้วอะไรวะ เอาแล้ว เอลโดก็เป็นพวกชอบเสือกตามเคยไปอยากไปฟังด้วยโอ้โห I think grab how they sort of depending on their severity and which sinner are sent to crime อ๋อตอนแรกผมแบบอะไรวะ มันอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนละเรื่องกับที่เราคุยกันมาอยู่ นี่คือกำลังพูดถึงระบบของ นรกอยู่เว้ย ก็คือแบบทุกคนก็คงรู้ใช่ไหมว่าใครทำผิดแล้วมานรกแล้วแบบว่าต้องไปอยู่ในนรกชั้นนี้ชั้นนู้นชั้นนั้นอะไรประมาณเนี้ยนะ เขาก็เนี่ยครับชิออนก็เริ่มรู้แล้วครับว่า คนที่ทำอย่างนี้นะอยู่ต้องอยู่ตรงนี้คนที่ทำอย่างนี้ต้องอยู่ตรงนั้นอ่ะฮะ Now then time for my job final job as both technician and brother จะเอา อากาเนะกลับมาเหรอ ประมาณนั้นมา ก็ต่อไปก็คงจะเป็นการไปเสือกเรื่องที่เขาคุยกันครับ <laughs> ของสองหนุ่ม เอ้ยก็นั่นแหละนะสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคือคลิปนี้จะสั้นกว่าคลิปอื่นแต่ผม ใช้เวลากับคลิปนี้นานมาก ผมสู้ไปหลายรอบมากกับไอชิออนเนี่ย จนแบบ แพ้จนไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วก็ไปดูวิดีโอเขาเอ้ย ทำไมคนอื่นเขามันตีแรงกว่าผมเป็น10 เท่าเลยวะ แล้วก็ไอเนี่ยตอนที่สู้อ่ะทุกคนเห็นใช่ไหมว่าตัวผมอ่ะ เป็นแบบชุดธรรมดาเลย ไม่มีออร่าเลยเว้ย ที่พูดอย่างนี้เพราะว่าคนอื่นเขามีออร่าเว้ยนี่ตรงเนี้ยเห็นที่ผมแถบๆไหมเขาจะมีออร่าสีขาวๆอยู่เว้ยผมแบบไปเอาออร่านั้นมาจากไหนวะ ผมก็ไม่รู้ว่าไปเอาออร่านั้นมาจากไหนน่าจะเป็นการ awake เป้า ไม่รู้ว่าเป็นอาการ awakening หรือเปล่าหรือว่า stellar ไม่รู้ล่ะ แต่เขามีออร่าเว้ยแล้วของที่ผมใส่กับของที่เขาใส่กันอ่ะ มันต่างแค่แหวนเองนะ รู้แบบเขาตีแรงกว่าผมแบบเป็นพันเท่าได้มั้ง ผมแบบอะไรอะ นอกนั้นนี่ skill เหมือนกันหมดเลยนะ skill เหมือนกัน ของตรงเนี้ยเหมือนกันเลย skill เหมือนกันของเหมือนกันยกเว้นแหวน ผมแบบอะไรวะ ทำไมเขาตีแรงกว่าผมเป็น10 เท่าเลยวะ ต้อง ไม่ใช่สิเป็นพันเท่าเลยอ่ะ ก็ แต่จะบอกไปแต่จะว่าไปเขามีการ awakening ของอาวุธด้วยนี่ นั่นแหละผมก็ไม่รู้อะครับ ที่มาศึกษาตรงนี้เพราะว่าอยากจะผ่านให้ได้แค่นั้นเองนะ ผมเองเนี่ยก็พูดไปหลายรอบแล้วเนาะว่าควรที่จะนั่งศึกษาอย่างจริงจังได้แล้วว่าทำไงถึงจะตีแรง <laughs> กับเกมนี้นะ ก็นั่นแหละครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนนะ ก็นั่นแหละครับ ไว้เจอกันครับผม